ใครบ้างครับที่กำลังมีปัญหาการนอนหลับอยู่ หลายคนครับอาจเกิดจากปัญหาความเครียดสะสมฮะ แต่กับบางคนเนี่ยอาจเกิดจากผีที่หมายจะเอาชีวิตฮะ นี่คือหนังผีไทยครับต้อนรับวันฮาโลวีนกับเรื่องมึงหลับมึงตุยเย่ฮะหรือ Don't Sleep ครับก๊อฟอยากลองครับได้ไปลองมาแล้วกับหนังไทยเรื่องนี้ครับและอยากจะบอกเลยนะไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงดีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ฮะอยากนะฮะทำให้ถึงแบบ Talk to me ก็ทำไม่ได้เนาะหรือเปรียบเทียบกับธี่หยดเองครับก็จะดูว่าธี่หยดจะสยองกว่าด้วยซ้ำนะซึ่งตัวหนังเนี่ยเขาแบ่ง part จุกๆออกเป็นถึง8 part ด้วยกันเลยนะที่ชื่อ part เนี่ยก็ดันทำชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยนี่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษก็เลยงงก็ปีกว่า part เนี้ยเขาจะเล่าถึงอะไรกันแน่ครับผมและเหมือนว่ายิ่งเราดูนะฮะตัวหนังนี้ไปเรื่อยๆครับก็จะผุดตัวละครใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยแบบไม่หยุดหย่อนเลยฮะนอกจากนี้เองครับตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีการสร้างความสัมพันธ์ของตัวละครให้เกิดขึ้นเลยครับเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันได้ยังไงแล้วทั้งคู่เป็นเพื่อนกันได้ยังไงคือแบบมันไม่ได้มีเคมีส่วนนี้ออกมาให้จากตัวละครที่เราดูเลยครับก็เลยแบบ งงเนาะแต่ว่าถ้าถามถึงข้อดีเรื่องนี้ก็มีไหม มันก็มีนะเราจะได้เห็นนะฮะเอาตรงๆเลยนะคือนมผู้หญิงแล้วก็จุดรูดผู้ชายครับผมแบบว่าชัดเต็มตามากๆใครชอบดูอะไรแบบนี้ก็ไปดูได้นะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยเราดูมันก็ไม่ได้เสียวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความแข็งของนักแสดงนะที่หมายถึงนักแสดงจริงๆนะฮะตัวหนังเนี่ยไม่ได้จำกัดอายุนะฮะเด็กไปดูได้ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าที่บอกว่าการดูหนังเรื่องนี้คืองงเนี่ยเพราะว่าตัวหนังมีการเล่าเรื่องที่แบบแตกไปหลายประเด็นมากๆเลยครับหลายทิศทางมากๆนะฮะช่วงต้นเรื่องเนี่ยเขาจะมีการเล่าถึงกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับที่เฮ้ยไปเจอนะครับไอผีถ้วยแก้วในกระเป๋าเพื่อนนะแล้วก็อยากเอามาเล่นสรุปแล้วเนี่ยพอเล่นเสร็จปุ๊บเอาละผีเนี่ยเริ่มออกไล่ล่าทีละคนทีละคนแล้วก็จัดการไปทีละคนทีละคนฮะมาสู่ช่วงนะฮะของกลางเรื่องบ้างนะฮะกับตัวละครใหม่เข้ามาแล้วฮะซึ่งก็เป็นตัวละครผู้ชายนะครับแล้วก็ผู้หญิงครับที่ทั้งคู่เนี่ยมีอาการคล้ายๆกันก็คือหากทั้งคู่เนี่ยนอนหลับนะฮะก็จะมีผีมาหลอกหลอนครับทำให้ไม่สามารถนอนได้ถ้านอนนี่คือแบบแน่นอนผีเอาชีวิตไปแน่ๆฮะโดยจุดเชื่อมโยงครับก็อยู่ที่ไอผีถ้วยแก้วที่ว่านี้ครับผมเอ๊ะมันเชื่อมโยงกันยังไงฮะต้องมาลุ้นต่อในหนังเนาะจนนำไปสู่ครับสู่บทสรุปนะฮะท้ายเรื่องนะที่จะพาคุณเบ๋อแบบงงสุดๆไปเลยครับผมสรุปแล้วครับตัวละครที่ว่านี้ครับก็มีความสัมพันธ์บางอย่างที่เขามีร่วมกันด้วยนะแต่ไม่ใช่ใน part ของปัจจุบันครับแต่เป็น part ในเรื่องของอดีตครับเมื่อตัวหนังครับจะเล่าว่าทั้งคู่เนี่ยมีอดีตนะครับที่เป็นเรื่องร้ายๆนะครับที่เคยประสบด้วยกันนั่นเองนะฮะและต่างคนก็ต่างลืมไปแล้วครับว่าตัวเองเจอกับอะไรครับกลายเป็น part ครับการเล่าเรื่องย้อนอดีตชาติแทนครับเอาจริงๆก็กลายเป็นว่าตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้ก็ล้วนเหมือนมีอดีตนะฮะที่คนลืมของตัวเองไปเนาะร่างที่ใช้อยู่ของแต่ละคนก็อาจจะไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของตัวเองด้วยและที่สำคัญเนี่ยผีถ้วยแก้วนะครับผมที่นอกจากนะจะใช้เป็นนะครับเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารวิญญาณในโลกวิญญาณได้แล้วก็ยังจะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจนะให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองครับเป็นใครกันแน่ครับซึ่งมันจะทำให้เราย้อนอดีตของตัวเองได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เคยทำไว้ในอดีตก็อาจจะมาเป็นเครื่องเตือนใจและก็มาสรุปนะครับผลในอนาคตได้ด้วยเช่นกัน อ่ะสรุปคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่รู้จะอธิบายต่อยังไงดีคือดูก็งงเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่านะครับใครอยากลองไปดูก็ลองไปดูแล้วกันนะไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วกันนะ